รองศาสตราจารย์ ดร.ปนัดดา เตชทรัพย์อมร เป็นผู้มีความรู้ความสามารถด้านการสอน การวิจัย และด้านวิชาการ เป็นผู้ริเริ่มสร้างสรรค์ผลงาน อันก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชน อาทิ คู่มือป้องกันและบำบัดอาการปวดหลังสำหรับชาวนา ผลงาน DVD วิดิทัศน์การเต้นแอโรบิกด้วยไม้พลอง เป็นต้น ตลอดจนมีผลงานวิจัยอย่างต่อเนื่อง ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการ ทั้งในและต่างประเทศ กอบกับเป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์อันดี ต่อบุคลากรทั้งภายในและภายนอก สามารถติดต่อและประสานงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้การดำเนินงานลุล่วงไปด้วยดี เกิดประโยชน์ต่อหน่วยงาน มหาวิทยาลัย และชุมชน นับเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์พัฒนางานของคณะ อันจะนำไปสู่การพัฒนามหาวิทยาลัยต่อไป